ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
How to get there. I think what we're seeing is
ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV สงครามในซีเรียทุกวันนี้มีอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ต้องรอสหรัฐอเมริกาหรือฝรั่งเศสให้บุกเข้าไปโจมตีซีเรียถึงจะมีสงครามมีสงครามอยู่แล้ว มันเป็นสงครามกลางเมือง สงครามกลางเมืองในแบบที่เขาเรียกกันศัพท์เทคนิคในวิชารัฐศาสตร์ว่า civil war นะฮะแล้วรบกันทีรบกันหลายหลายเมืองนะฮะประชาชนก็เสียชีวิต ตายเป็นเบือนะฮะนี่เป็นสงครามที่แย่ที่สุดตั้งแต่สงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศรวันดาในประเทศในทวีปแอฟริกา ซึ่งตอนนั้นมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันระหว่างกลุ่มชาวฮูทูและก็ทุตซี่เนี่ยมีคนเสียชีวิตเนี่ยหลายแสนบางคนบอกว่าเป็นล้านแต่ว่าตัวเลขอย่างเป็นทางการเนี่ยหลายแสนนะฮะ ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ไม่มีสถานการณ์ในประเทศไหนที่แย่เท่าในซีเรีย และในซีเรียเนี่ยเป็นประเทศที่ปกครองโดยโอเคคืองี้ในซีเรียเนี่ย ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามหมดนะส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามหมดแต่ว่าเป็นการ แย่งชิงอำนาจกันระหว่าง อิสลาม คนละนิกายหลายๆนิกายมีทั้งซูนีมีทั้งชีไอต์มีทั้งอาลาไวต์ และการจับมือกันระหว่างกลุ่มอาลาไวต์ กับกลุ่มชีไอต์ซึ่งเป็นเสียงข้างน้อย ใน ซีเรียนั้นก็เป็นการจับมือกันโดยที่ใช้ กองทัพนะฮะในการกดขี่ข่มเหงประชาชนปกครองประชาชนที่เป็น ชาวมุสลิมที่นับถือนิกายอื่นซึ่งนิกายซุนนีเป็นนิกายที่คนส่วนใหญ่นั้นนับถือเป็นการปกครองในแบบที่เป็นถ้าเอาศัพท์เทคนิคทางด้านรัฐศาสตร์เขาเรียกว่า tyranny by the minority ก็คือทรราชเสียงข้างน้อย นะในในตะวันออกกลางอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะจริงๆแล้วในตะวันออกกลางเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปดูประเทศในซาอุดิอาระเบียในกาตาร์ในจอร์แดนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นะฮะหรือในคูเวตเนี่ยประเทศพวกนี้ปกครองด้วยระบบที่เป็นทรราชเสียงข้างน้อยทั้งนั้น แต่ว่าในในรูปแบบของการปกครองที่เป็นทรราชเสียงข้างน้อยเนี่ยมันออกมาในลักษณะที่เป็นเผด็จการทหารก็ได้เผด็จการตระกูลก็ได้ เผด็จการในแบบอื่นๆมันก็มีอีกเยอะแต่ว่าในรูปแบบของ ซีเรียเนี่ยเป็นเผด็จการในรูปแบบที่เป็นเผด็จการทางศาสนาที่อ้างอิงความชอบธรรมของนิกายนิกายหนึ่งปกครองคนอีกกลุ่มหนึ่งที่นับถืออีกนิกายหนึ่งในศาสนาเดียวกัน นะฮะและใช้กองทัพเป็นเครื่องมือในการกดประชาชนคราวนี้ มันเป็นอย่างนี้มานานนะมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วก็เป็นตระกูลเดียวด้วยที่ปกครองนั่นก็คือฮาเฟสอัล Assad บิดาของบาชาร์อัล Assad ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน บิดาของบาชาร์อัล Assad นี่ปกครองประเทศประมาณ สองถึงสาม ทศวรรษ พอเสียชีวิตไป บาชาก็ขึ้นมาแทนแต่คนที่อยู่ล้อมรอบบาชาที่เป็นทหารนั้นก็เป็นใหญ่อยู่ในทุกวันนี้และสถานการณ์ในซีเรียที่มันแย่ในวันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะที่มันรบ ราฆ่าฟันกันกลางเมืองแบบนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เป็นเรื่องที่คาดการไว้ได้ว่าในที่สุดมันจะต้องเป็นอย่างนี้ คราวนี้ท่าทีของต่างประเทศนั้นเป็นอะไรที่น่าน่าประหลาดใจไหมก็ไม่น่าประหลาดใจคือซีเรียก็เป็นประเทศที่ หลายๆประเทศในยุโรปนั้นต้องการที่จะล่ามาเป็นส่วนหนึ่งนะของอาณาจักร คือประเทศที่ล่าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสเนี่ยก็เคยเข้าไปปกครอง ซีเรียหลังจากยุคที่ซีเรียอยู่ภายใต้การปกครอง ของอาณาจักรออตโตมัน นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ฝรั่งเศสต้องการจะเข้าไปมีบทบาท ในขณะเดียวกันถ้าย้อนกลับไปดูในอดีตสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะ หารัฐบาลที่เป็นมิตรในตะวันออกกลางที่จะช่วยลดอำนาจ ของอิหร่าน มาตลอด นั้นรัฐบาลที่เป็นมิตรกับอิหร่านในแบบที่เป็นตัวแทนให้กับกลุ่มการเมืองที่เป็นกลุ่มการเมืองกึ่งก่อการร้ายของอิหร่านเนี่ยที่อยู่ในตะวันออกกลางที่ออกมาในรูปแบบของบาชาร์อัล Assad ในปัจจุบันในซีเรียนั้นก็เป็นสิ่งที่อเมริกานั้นไม่เคยต้องการเพราะฉะนั้นการที่ฝรั่งเศสต้องการบุกเข้าไปโจมตีซีเรีย และการที่สหรัฐอเมริกาต้องการบุกเข้าไปโจมตีซีเรียแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ให้มีให้มีรัฐบาลที่เป็นมิตรกับเขาดีกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและเป็นเรื่องที่ ฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกานั้น ก็ควรจะทำ ไม่ใช่ควรจะทำเอาตามหลักการของสันติภาพของโลกที่มันสมบูรณ์แบบแต่ควรจะทำตามสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผลประโยชน์ของฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นประธานาธิบดีโอบามาวันนี้ผมบุกซีเรียฮะผมถล่ม Assad ไม่เหลือเลยเอา Assad ลงเร็วกว่าที่เคยเอาซาดามฮุเซนลงซะอีก ถ้าผมเห็นเป็นประธานาธิบดีฟรานซัวส์ ออลองฝรั่งเศสวันนี้ผมบุกซีเรีย ไม่ต้องคิดอีกครั้งบุกเลยจัดการ Assad ฆ่า Assad จบเกม เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ของสหรัฐและฝรั่งเศสที่จะทำ แต่ถามว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับสังคมโลกไหมมันเป็นประโยชน์สำหรับประชาคมโลกไหม มันไม่ได้เป็น ถามว่ามันถูกกฎหมายระหว่างประเทศไหม มันไม่ถูก แต่ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ นี่คือเหตุผลที่รัสเซียตอนนี้ รายงานข่าวว่าทางอิสราเอลนั้นก็เริ่มทดสอบขีปนาวุธที่มีอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้ว คราวนี้ สงครามรอบนี้ได้เห็นไหมได้เห็นแน่นะฮะแล้วมันจะเป็นสงครามระหว่างหลายๆประเทศเข้าไปมีส่วนร่วมกันมันจะนำไปสู่สงครามโลกแบบนอสตราดามุสเคยทำนายไหม ไม่ไปอย่างมากมันเป็นสงครามในภูมิภาคในแบบที่ซบิกนิวบรซินสกี้อดีตที่ปรึกษาความมั่นคงของจิมมี่คาร์เตอร์ได้เคยวิเคราะห์ไว้เป็นสงครามในระดับภูมิภาคเท่านั้น เดวิดแคมรอนของอังกฤษเลือกที่จะไม่มีส่วนร่วมแล้วนะครับสภาอังกฤษนั้นโหวตชัดเจนจะไม่มี revote ในสภาอังกฤษเพราะฉะนั้นก็จะเป็นฝรั่งเศส และอเมริกาหลักๆแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นจริงแล้วชัคเฮเกิลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ย วางแผนไว้ดีทีเดียวเพราะว่าเขาได้ส่งตัวแทนของ กองทัพสหรัฐ ไปประชุม ที่ประเทศ จอร์แดนแล้วนะในขณะที่อังกฤษถอนตัวไปโอบามานั้น ให้เฮเกิลให้เฮเกิล ส่งเสนาธิการทหารไปประชุมที่จอร์แดนและที่จอร์แดนเนี่ยที่มีการประชุมกันที่จอร์แดนเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะฮะมีเสนาธิการทหารของจอร์แดนเป็นเจ้าภาพแล้วก็มีตัวแทนของกองทัพในระดับที่สูงที่สุดของซาอุดิอาระเบียกาตาร์ตุรกี ฝรั่งเศสอังกฤษก็ไปประชุมกับเขาด้วย เยอรมนีอิตาลีแคนาดาพวกนี้ไปประชุมร่วมด้วยหมดเลยเพราะฉะนั้นศักยภาพของกองทัพในภูมิภาคทั้งหมดที่อยู่ฝั่งของสหรัฐและฝรั่งเศส ศักยภาพในเชิงลับที่มีอยู่ขององค์กรต่างๆแม้กระทั่งสำหรับอังกฤษแบบแบบที่สามารถดำเนินการทางทหารได้โดยที่ไม่ดำเนินการอย่างเปิดเผยโดยใช้หน่วยงานทหารที่มีอยู่ในแบบที่เข้าไปช่วยเหลือแบบที่ไม่ต้องรายงานให้สาธารณชนอังกฤษนั้นได้รับทราบทั้งหมดนั้นสามารถทำได้ เผด็จศึกโค่นรัฐบาล Assad ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ คราวนี้เมื่อกี้ผมบอกว่ามันผิดกฎหมายระหว่างประเทศใช่หรือไม่ใช่ครับมันผิดกฎหมายระหว่างประเทศแต่ว่าประธานาธิบดีโอบามาและประธานาธิบดีฟรานซัว อลองสามารถทำให้มันถูกกฎหมายระหว่างประเทศได้ไหม อันนั้นก็ได้ เพราะว่าเขาก็สามารถอ้างได้ตามที่เขาได้ระบุว่า บาชาร์ Assad ได้สั่งการให้มีการใช้อาวุธเคมีซึ่งในที่นี้ใช้สารซารินซาริน nerve gas ฆ่าประชาชนของตนเอง ในการสู้รบครั้งนี้ทำให้คนเสียชีวิตไปถึง สี่พัน คน การกระทำนั้นก็เป็นการทำผิดกฎหมายสงครามและเป็นการละเมิด พิธีการ เจนีวาที่อยู่ในพิธีการ เฮก ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นอกเหนือไปจากนั้น ทำผิด สนธิสัญญาเจนีวาซะอีก นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งต่างๆที่สหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสสามารถอ้างได้แล้วก็ปูความชอบธรรมเพื่อนำไปสู่การเข้าไปแทรกแซงในซีเรียถึงแม้ว่าการกระทำนั้นมันอาจจะผิดกฎหมายระหว่างประเทศเอง นอกเหนือไปจากนั้นมีข้อมูลเพิ่มเติมที่เปิดโอกาสให้มีความชอบธรรมในการที่อิรักตุรกี และอียิปต์ นะฮะและอียิปต์ด้วยนะฮะอิรักตุรกีและอียิปต์และจอร์แดนสามารถเข้ามาแทรกแซง การเมืองการทหารในซีเรียได้ทำไมผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าในกฎหมายระหว่างประเทศมันก็มีเขียนไว้เหมือนกันในสนธิสัญญาหลายฉบับเหลือเกินแล้วมันก็จะเป็นสนธิสัญญาที่ ยู เอ็น นั้นรองรับรองอยู่ และในในประเด็นนี้ก็คือว่าทางกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดมีผู้ลี้ภัยจากประเทศที่มีสงครามอยู่ เข้าไปลี้ภัยในอีกประเทศหนึ่ง ประเทศนั้นก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการยับยั้งปัญหาทางการเมืองทางการทหารที่มีอยู่ในประเทศนั้น ที่ทำให้ต้องมีผู้ลี้ภัยไปอยู่ในประเทศของเขา คือถามว่าทุกวันนี้น่ะตุรกีนั้นมีผู้ลี้ภัยจากซีเรียไหมมีฮะ ผู้ลี้ภัยจากซีเรียสงครามในซีเรียในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไปลี้ภัยในตุรกีสูงถึง สี่แสนหกหมื่น คน ผู้ลี้ภัยจากซีเรียที่หนีไปอยู่จอร์แดน ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน ผู้ลี้ภัยจากซีเรียที่หนีไปอยู่อิรัก หนีไปอยู่แม้กระทั่งอิรักก็ไปเนี่ยนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน คน หนีไปอยู่อียิปต์ ไม่ใช่ว่าอียิปต์น่าอยู่ตอนนี้แต่ว่าหนีไปอยู่อียิปต์จากซีเรีย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน นั้นตัวเลขผู้ลี้ภัยมันปาเข้าไปเกือบล้านคนแล้วประเทศต่างๆเหล่านี้มีสิทธิ์เข้าไปมีส่วนร่วมทั้งนั้น ผมให้ท่านผู้ชมตอนท้ายนี้เห็นถึงภาพรวมนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนในภูมิภาคและแต่ละประเทศแถวนั้นเป็นประเทศที่ เกิดขึ้นมาภายใต้เงื่อนไขที่แตกต่างกันแต่ว่ามันเปลี่ยนได้อยู่เสมอ มันเปลี่ยนได้อยู่เสมอแล้วมันอยู่ที่ซูเปอร์พาวเวอร์ของโลกและมันอยู่ที่ประชาชนในพื้นที่ในการต่อสู้ด้วยแต่ยกตัวอย่างง่ายๆมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีแล้วพอมีกำแพงมีเส้นแบ่ง แล้วบอกว่าเป็นประเทศแล้วมันเป็นประเทศอียิปต์กับซีเรียเคยเป็นประเทศเดียวกันในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ถึง หนึ่งเก้าหกหนึ่ง สาม ปี หลังจากนั้นก็แตกออกเป็นสองก่อนหน้านั้นก็แยกออกเป็นแล้วพยายามร่วมมือกันในการที่จะคานอำนาจโลกตะวันตก นะเพราะมันมีมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายยุคหลายสมัย วันนี้ผมไม่ได้มองถึงสงครามรอบนี้ในมิติของว่ามันถูกหรือมันผิดว่าทำไมโอบามาต้องทำหรือไม่ควรทำ ผมมองสงครามนี้ว่าหลังจากนี้เนี่ย ใครคือผู้นำ ผู้นำคนนั้นเป็นมิตรกับอิหร่านเป็นมิตรกับสหรัฐ หรือเป็นมิตรกับอัลเกดา แล้วเสร็จแล้วประเทศซีเรียนั้นจะมีต่อไปหรือไม่ซีเรียจะเป็น จะเป็นประเทศที่ไม่มีความเป็นรัฐที่เป็นหนึ่งเดียว ซีเรียจะถูกกลืนเข้ามาในอีกประเทศหนึ่ง หรือซีเรียจะเป็นประเทศที่หมดศักยภาพไปเรื่อยๆมันออกมาได้หลายสูตร พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีประเด็น เกี่ยวกับเรื่องของน่าจะเป็นในประเทศบ้างนะฮะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ สีดูลาคลีนออกซิเจนพลัสจาก ที โอ เอ
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
Now, I think what we're seeing is the
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
เปลี่ยนเลย ก็ของมันถูกอ่ะ
ลดทุกแผนก
ถูก
ที่โฮมโปรทุกสาขาถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้
ผมใช้วิธีการหักเงินที่ได้ทุกเดือนเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราไปเห็นโลกมาเยอะๆเนี่ยเราเข้าใจโลกเยอะมาก คือหลาย ๆ เรื่องที่แบบว่าบางคนคิดว่าเป็นเรื่องที่มันหนักหนาสาหัสสำหรับตัวเองเนี่ย จริง ๆ มันเป็นเรื่องเล็ก ๆ แค่นั้นเอง
พบกับเบียร์มนทการรังสิพรามนกุลใน Catwalk Cat Talk บันดาลใจจากแฟชั่นเพิ่มสีสันให้ชีวิตจริง
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
เอส ซี Asset Corporation จำกัด มหาชน
จะว่าว่าอำนาจนิยมก็อำนาจนิยมก็ได้ผมคิดว่าเราเวลามีอำนาจเนี่ยควรจะทำในสิ่งที่ต้องใช้อิทธิพลที่มีในการทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ลดอิทธิพลของหลักการคิดที่มันไม่เป็นประโยชน์สำหรับ ไม่ใช่แค่ประเทศชาติเป็นหลักการคิดที่ไม่ไม่เป็นประโยชน์สำหรับโลกเลยด้วยซ้ำไป อาจารย์ศาสตราจารย์ทามาดะโยชิฟูมินะฮะมหาวิทยาลัยเกียวโตได้เคยนำเสนอประเด็นที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวในเมืองไทยของกลุ่มที่ เชื่อในหลักการที่มันมันยืนอยู่ตรงกันข้ามกับการเลือกตั้งยืนอยู่ตรงกันข้ามกับประชาธิปไตย อาจารย์พูดน่าสนใจบอกว่ารู้สึกแปลกใจว่าการเมืองไทยเนี่ยมันมันแปลกมันแปลกในที่นี้ผมเข้าใจว่าอาจารย์พูดถึงม็อบต่างๆหรือ คนที่แบบ พูดแบบหนุนเผด็จการแบบอย่างไร้ยางอายเนี่ยนะฮะ อันหนึ่งที่เมืองไทยมีคนที่ต่อต้านการเมืองแบบเลือกตั้ง คือพวกต่อต้านประชาธิปไตยที่ไหนก็มีญี่ปุ่นก็มี มีคนไม่ชอบประชาธิปไตยแต่ที่เมืองไทยนี่แปลกเพราะว่าพวกที่เราไปหน้าที่สองนะพวกที่ไม่ชอบประชาธิปไตยเนี่ย กลับมีพลังมากพอสมควร กล้าพูด กล้าปฏิเสธว่าไม่ต้องการมีการเลือกตั้ง ซึ่งถ้าไปพูดที่อื่นเนี่ยไม่ค่อยได้นะฮะประเทศอื่นเขาไม่พูดกันแต่ที่เมืองไทยพูดได้แล้ว แล้วไม่ต้องอายด้วยแปลกอันนี้จริงฮะ เวลาผมไปงานสังคมที่ไหนเวลาพบกับเพื่อนพบกับคนที่อยู่ใน แวดวงต่างๆเวลาผมด่านักการเมืองเวลาผมบอกว่าโหรัฐมนตรีแย่ นักเลือกตั้งนี่แบบซื้อเสียงมาแบบโกงกิน เขาจะอยู่ดีๆเขาจะมองผมเป็นคนดีเลยเขาจะบอกว่าเออคุณก็เข้าใจแล้วนี่ว่าคุณก็มีความดีงามในตัวของคุณเหมือนกัน คุณก็คิดเหมือนพวกเราสักทีว่าพวกนี้มันแย่ คือในสุดตกลงแล้วการที่ผมจะฟอกตนเองเวลาผมสนทนากับผู้อื่นในสังคมเนี่ย ผมต้องด่านักการเมืองแล้วผมต้องบอกว่าโหมันแย่มันโกง พูดเสร็จผมกลายเป็นคนดีเลยอัตโนมัติทั้งๆที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โดยการพูดที่ไม่มีหลักการเลยด้วยซ้ำไป อันนี้มันแปลกแต่อันนี้มันจริง คราวนี้ในการในการที่พันธมิตรสั่งลาไปแล้วเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่ามันมันยังปัญหาในสังคมไทยในเรื่องนี้มันยังไม่จบเพราะว่าการเผยแพร่อุดมการณ์ในแบบที่พันธมิตรได้ได้เผยแพร่ได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่าน เอ เอส ที วี Manager และในปัจจุบันก็มีการเผยแพร่อุดมการณ์แบบนี้ ด้วยเครือข่ายสื่ออื่นๆที่ยังมีอยู่ในสังคม ไล่ดูหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับที่ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์หรือสถานีข่าวช่องอื่นๆเนี่ย คือการเผยแพร่หลักการคิดแบบนี้ที่ไม่เอาฝ่ายเลือกตั้งเนี่ยแล้วบอกว่าฝ่ายเลือกตั้งเป็นฝ่ายที่อยู่ในความเป็นเผด็จการรัฐสภา แล้วแม้กระทั่งการเผยแพร่หลักการคิดแบบนี้มันยังมีผ่านผ่านพรรคการเมืองฝ่ายค้านด้วยนะฮะในการเคลื่อนไหวในแบบที่ไม่ได้เป็น วิถีทางที่เหมาะสม ตามรูปแบบของพรรคการเมืองที่อยู่ในระบบรัฐสภาที่เป็นอยู่เนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าพันธมิตรหยุดเคลื่อนไหวแล้วมันจบ การทำลายอุดมการณ์และคำสอนของพันธมิตรทั้งหมด รวมถึงการเผยแพร่อุดมการณ์และคำสอนของคนอื่นๆที่ลอกเลียนแบบพันธมิตรแล้วทำได้ห่วยกว่าหมดเนี่ยนะฮะ นั่นแหละคือภารกิจระยะยาวของรัฐบาล การสร้างความปรองดองในประเทศชาตินั้นแน่นอนควรจะมีขึ้น ความปรองดองไม่สำคัญเท่าความถูกต้อง เพราะฉะนั้นนอกเหนือไปจากทั้งหมดที่พยายามทำอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะที่ผมเห็นพยายามยื่นมือไปพูดคุยกับฝ่ายที่ไม่เอาด้วยกับรัฐบาลเนี่ยพอเขาไม่คุยด้วย นี่เป็นจังหวะที่ต้องมานั่งคิดถึงวิธีการในการสลายอุดมการณ์ของอีกฝ่ายหนึ่ง ที่สามารถล้างสมองคนได้เป็นจำนวนมาก ผ่านช่องทางที่มีอยู่ ภารกิจนั้นเป็นภารกิจที่ท้าทายมาก แล้วถ้าทำได้ ค่อยเป็น mission ที่ สามารถทำสำเร็จโดยรัฐบาลประชาธิปไตยแต่ยากนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายมาก propaganda ช่วยไหมก็คงช่วยแต่ว่ามันต้องมีประสิทธิภาพสูงมาก พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดถึงท่านว.วชิรเมธี
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
บริสุทธิ์ทุกหยด คงความใสตามธรรมชาติ น้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ King Island
อำพลฟูดส์ The Healthy Taste
พบกับดีว่าคาเฟ่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Voice ที วี
ทำไมก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยขนาดนี้โอ้โหทั้งเป็ดตุ๋นทั้งเป็ดย่างได้กินทั้งสเต็กมีทั้งกล้วยทอดอร่อยจริงๆถนนสรรพาวุธนะครับใกล้ๆกับวัดบางนานอก ขอบคุณมากเลยนะฮะโอ้โหสเต็กของแม่ไฝนะฮะ
เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เก้า เดือนจากธนาคารออมสิน โฮมโปร
Daily Quote วันนี้นะครับจากพระมหาวุฒิชัยวชิรเมธีหรือท่านว.วชิรเมธีนะครับ ปฏิรูปการเผยแพร่ พุทธศาสนาในเมืองไทยใครก็ตามที่จะเทศจะสอน อย่างน้อยก็ควรมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งรับประกันคุณภาพคำเทศคำสอน เวลาเราเข้าไปในร้านอาหารต่างๆเขายังมีอย.รับประกันเลย เขาคุ้มครองผู้บริโภคใช่ไหมเราชาวพุทธก็ควรจะมีการคุ้มครอง พุทธบริษัทญาติโยมผู้เป็นผู้บริโภคพุทธธรรม คำสอนทุกวันนี้เราไม่มีระบบคุ้มครองผู้บริโภค ทางจิตวิญญาณจริงๆแล้วผมเห็นด้วยกับท่านวอนะครับ ไม่ได้เห็นเห็นด้วย literally ในการที่จะต้องมีองค์กรควบคุมแต่ผมเห็นด้วยว่า จริงๆแล้วเวลาฟังพระเทศในปัจจุบันโดยเฉพาะเวลาฟังผ่านผ่านโทรทัศน์ แล้วมีการผูกขาดโดย พระไม่กี่องค์ แล้วเวลาเปิดมาดูทีวีเวลาดูโฆษณาก็มีเพียงพระไม่กี่องค์จริงแล้วมีแค่องค์เดียว ผมเปิดวิทยุมาผมเปิดทีวีมาผมดูโฆษณาผมอ่านแมกกาซีน บางทีมีพระอยู่องค์เดียวอ่ะที่ออกสื่อ พระองค์อื่นๆเขาไม่ออกสื่อ เยอะขนาดนี้ คราวนี้ปัญหาคือในสังคมไทยคือสมมุติว่าเยาวชนเติบโตขึ้นมาแล้วพูดตามตรงฮะ กระแสสื่อถ้าคุณย้อนกลับไปสมัยตอนผมเด็กๆนะหรือเอาก่อนหน้านั้นก็ได้รุ่นก่อนหน้านั้นเลย พระที่ดังที่เทศผ่านทีวีผ่านรายการผ่านโฆษณาผ่านแมกกาซีนผ่านหนังสือพิมพ์เนี่ย มีหลายองค์ ผมเป็นห่วงว่าตอนนี้เยาวชนเติบโตขึ้นมามีพระที่มีชื่อเสียงในระดับ mass marketed mainstream มีอยู่องค์เดียว เอาแบบรุ่นนี้นะฮะเอาแบบที่เด็กๆรู้จักนะฮะมีองค์เดียว แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดพระองค์นั้นเทศในสิ่งที่ผิดออกไป ใครจะตรวจสอบ ขนาดผมนั่งตรงนี้ผมยังไม่กล้าตรวจสอบเลย ขนาดผม พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบ นายประวิทย์นะครับ เจ้านายเก่าผมคุณประวิทย์มาลีนนท์ผมเห็นด้วยคุณประวิทย์อย่างมากที่ไม่เห็นด้วยกับการคุมสื่อโทรทัศน์แบบเด็ดขาดเกินไปของกสทช.ประเด็นนี้คนไหนว่างเข้าไปอ่าน บทความนี้ประชาไทยเขาสรุปมาได้อย่างดีคุณประวิทย์ก็บอกว่ามันควรจะเป็น self self censorship หรือ self regulation self regulated อย่างนี้ดีกว่า ก็คือว่ากำกับดูแลกันเองไม่ใช่กสทช.ลงมาคุมเนื้อหา ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาทางบันเทิงหรือเกมโชว์ ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับเรื่องของการทำงานของกสทช.ทางด้านนี้ เพราะฉะนั้น if you have nothing nice to say then don't say it เคยมีคนบอกผมว่าถ้าไม่มีอะไรดีที่จะพูดเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเนี่ยอย่าไปพูดมัน บังเอิญนั่นไม่ใช่คอนเซปต์ของรายการนี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมจะเกรงใจแขกรับเชิญของ Wake Up Thailand ในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พลโทด็อกเตอร์พีรพงษ์มานะกิจ มาเป็นแขกรับเชิญในชั่วโมงที่สองของ Wake Up ผมจะถามท่านว่าทำไมท่านเลือกที่จะคุมเนื้อหาข่าวและเนื้อหาบันเทิง หรือเลือกที่จะคุมในอนาคตขนาดนี้ มันไม่ใช่เซนเซอร์ชิพแล้วมันคืออะไร นั่นก็คือรายการ The Daily Dose นะครับในคืนวันนี้นะครับหลังรายการติดตามชมมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปรับราคาก๊าซหุงต้มนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
How I think what we're seeing is that